มึงจะทำดีกับกูไหมวะ มึงจะคุยดีกับกูอย่างนี้ทำไมวะ ถ้ามึงเป็นคนแบบเนี้ย กูแค้น กูแค้นมาก ผมรักคนเชียงรายนะ แต่เกลียดไอ้นี่คนเดียว
เมาฉ่ำยำบันเทิง
คือกูเพิ่งรู้ว่าวงการบ๊วยอ่ะ มันอันตรายขนาดนี้ ก็คือได้แอลกอฮอล์มาหนึ่งชุด แล้วก็กะจะแบบเอ้ยเอามาดองบ๊วยก็เลยหาซื้อบ๊วยสักหนึ่งปี แล้วก็แบบว่าเอ้ยจิบจิบปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเข้ากลุ่มบ๊วย เพจนี้ฮะ บ๊วยสดส่งตรงจากสวนเชียงราย จ่ายตังค์เรียบร้อย 375 บาท ขอบคุณคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนนะคะเฮ้ยมึงจะทำดีกับกูไหมวะ มึงจะคุยดีกับกูอย่างนี้ทำไมวะ ถ้ามึงเป็นคนแบบเนี้ย ฮะ ขอบคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนนะคะ มึงจะพูดดีกับกูไหมวะ แล้วมึงหายไปหนึ่งวันแล้วกูบอกว่าขอเลขพัสดุหน่อยครับ มึงเงียบอ่ะ กูทิ้งให้มึงวันหนึ่งเลยนะเว้ย แล้วกูพิมพ์มาอีกที ส่งพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ กูยังหวังดีกับมึงอยู่ กูยังคิดว่ามึงมีคนดีอยู่อ่ะ จากอีโมจิยิ้มหัวใจอ่ะ ส่งพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ มึงบล็อกกูเลย กูแค้น กูแค้นมาก วงการบ๊วยอันตราย กูยังไม่เคยเข้าด้วยซ้ำ กูจะออกแล้วเนี่ย โดนโกงบ๊วย375 บาท เสียใจ ทุกคนระวังนะ เพจนี้บ๊วยสดส่งตรงจากสวนเชียงราย ผมรักคนเชียงรายนะ แต่เกลียดนี่คนเดียว คือกูเพิ่งรู้ว่าวงการบ๊วยอ่ะ มันอันตรายขนาดนี้ ก็คือได้แอลกอฮอล์มาหนึ่งชุด แล้วก็กะจะแบบเอ้ยเอามาดองบ๊วยก็เลยหาซื้อบ๊วยสักหนึ่งปี แล้วก็แบบว่าเอ้ยจิบจิบปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเข้ากลุ่มบ๊วย เพจนี้ฮะ บ๊วยสดส่งตรงจากสวนเชียงราย จ่ายตังค์เรียบร้อย 375 บาท ขอบคุณคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนนะคะเฮ้ยมึงจะทำดีกับกูไหมวะ มึงจะคุยดีกับกูอย่างนี้ทำไมวะ ถ้ามึงเป็นคนแบบเนี้ย ฮะ ขอบคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนนะคะ มึงจะพูดดีกับกูไหมวะ แล้วมึงหายไปหนึ่งวันแล้วกูบอกว่าขอเลขพัสดุหน่อยครับ มึงเงียบอ่ะ กูทิ้งให้มึงวันหนึ่งเลยนะเว้ย แล้วกูพิมพ์มาอีกที ส่งพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ กูยังหวังดีกับมึงอยู่ กูยังคิดว่ามึงมีคนดีอยู่อ่ะ จากอีโมจิยิ้มหัวใจอ่ะ ส่งพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ มึงบล็อกกูเลย กูแค้น กูแค้นมาก วงการบ๊วยอันตราย กูยังไม่เคยเข้าด้วยซ้ำ กูจะออกแล้วเนี่ย โดนโกงบ๊วย375 บาท เสียใจ ทุกคนระวังนะ เพจนี้บ๊วยสดส่งตรงจากสวนเชียงราย ผมรักคนเชียงรายนะ แต่เกลียดนี่คนเดียว
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ